สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ทิพย์จะมาอัปเดต พากันต่อเติมบ้านเนาะจ้ะเนาะเนี่ย ตรงนี้เป็นหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะที่ต่อเติมจ้ะ ก็พากันใส่อันนี้เข้าไปเลยจ้ะพี่น้องใส่กับผนังเอิ้นผนังเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นข้างหน้า ใส่ผนังเข้าไปแล้วก็ใส่ ทาสีรองพื้นแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้ใกล้สิเป็นความจริงแล้วพี่น้องเนี่ย นะ นี่ข้างหน้ามันจะข้างหน้านี่เหลือแต่ใส่ไฟจ้ะพี่น้อง เนี่ยใส่ไฟตัวนี้ ไฟหน้าบ้านมันจะมีอยู่สามหม่องแล้วก็ สองหม่องคือไฟแล้วก็เป็นปลั๊กจ้ะพี่น้องนี่ทางหน้าเด้อจ้ะเนาะเห็นบ่ หน้าบ้าน ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว มื้อนี้ก็พากันเฮ็ดฝั่งนี่จ้ะทั้งข้างพี่น้องเห็นบ่ พากันเฮ็ดทั้งข้างมื้อนี้ เพิ่งจะแล้วทั้งข้างมาแล้วก็พันแล้วดีปานใดดอกจ้ะ
Hey, Tip.
เหลืออยู่ข้างบนน้อยหนึ่ง เหลืออยู่ข้างบนหน่อยหนึ่ง
Come on. Look.
นี่จ้ะ เหลืออยู่ข้างบนน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องสิได้ใส่ต่อพากันเฮ็ดสองคนเนาะจ้ะเนาะเนี่ยเพิ่งจะแล้วจ้ะมื้อนี้ แล้วตอนนี้ใกล้สิเป็นความจริงแล้วแม่ทิพย์ใกล้สิ อันนี้แล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็สิ แล้วตัวนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะก็สิไปทาสีรองพื้นคือข้างหน้าจ้ะ เนี่ยทาสีรองพื้นเพราะว่า เพิ่งจะ ว่าแล้วกับพันแล้วดีเพราะว่าเหลืออยู่น้อยเดียวข้างบนนะจ๊ะพี่น้อง ก็ ไว้เฮ็ดมือใหม่พอแค่นี้เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าเฮ็ดสองคน ตายายจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้เลย ใส่ผนังสิเอิ้นต้องเอิ้นว่าใส่ผนังเนาะจ้ะเนาะ คันเป็นบ้านเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นกำแพงบ่ หรืออิหยังนี่พากันเฮ็ดเอง เพราะว่ามันคันไปจ้างเขามันก็แพงเนาะจ้ะเนาะก็เลยพากันเฮ็ดเอง ซื้อมาซื้ออันนี้มาแล้วก็พากันมาเอา ขึ้นเองติดเองอะจ้ะ เนี่ย บ่ฮู้ว่าบ้านเพิ่นเอิ้นคือกันกับบ้านเฮาหรือเปล่าบ้านเฮาไอ้แม่ที่ว่าคือสิเป็นไม้ฝาเชลาล่ะเนาะจ้ะเนาะ นี่ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นซีเมนต์บอร์ด บัดนี้มันเวลา ตอกตะปูเข้าไปหรือแบบเจาะเข้าไป ใส่ตะปูเกี่ยวไหมจ้ะ มันสิเป็นคล้ายๆไอ้คล้ายๆกระดาษผสมไหมจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้มันคือกันหรือเปล่านะจ๊ะ เนี่ยเป็นอันมาเรียบร้อยฟังก็ว่าเรียบร้อยมาเรียบร้อยก็บ่100%แต่ว่าก็เกือบแล้วอะจ้ะ เหลือข้างบน ตัวนี้ก็สิได้ทาสีรองพื้นแล้วก็สิได้ทาสี ทับอีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้องเนี่ย แม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงนะจ๊ะว่า เฮ็ดบ้าน มันบ่ง่ายจ้ะพี่น้องมันบ่ง่าย <laughs> ถ้าแม่นอยู่บ้านอยู่ไทยเฮาก็จ้างคนเอาแต่ว่าอยู่นี่แบบว่ามันค่าจ้างมันแพงไหมจ๊ะ ก็เลยพากันเฮ็ดเอาพากันเฮ็ดเอาเอง ค่อยๆเฮ็ดเอานะ นี่ก็ เกือบๆไปประมาณ สิว่าเท่าใดสิ80แล้วมั้งจ้ะพี่น้อง ประมาณ80เลยจ้ะ ก็สิแล้ว เนี่ยพอแล้วฝั่งนี้แล้วก็เหลืออยู่นี่ต้นเหลือเนี่ยเหลืออยู่ฝั่งนี้จ้ะพี่น้องนี่ ที่จะใส่กำแพงบ้านเนาะจ้ะเนาะ ฝาบ้านว่าซั่นเถอะจ้ะ นี่เหลืออยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใส่แบบว่าเป็นแนวแบบเป็นผ้าตัวนี้มันเป็นผ้า เป็นผ้าแบบ กันน้ำหรือเปล่าแม่ทิพย์ก็บ่แน่ใจคือกันเลยจ้ะ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ประมาณว่าไม้อัด ข้างในเนาะจ้ะแล้วก็มาใส่ตัวนี้ ใส่กระดาษก่อนกระดาษขาวๆจ้ะพี่น้อง เนี่ย มันหลายอย่างหลายขั้นตอน ล่ะมันแบบว่ามันต้องเฮ็ดนะจ๊ะบ่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า เขาให้เฮ็ดแบบว่าเฮาไปขออนุญาตจังซี่เขาก็สิบอกเฮาว่าต้องเฮ็ดจังซี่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 นะจ๊ะ ก็เลยต้องเฮ็ดตามบ่เฮ็ดก็บ่ได้เพราะว่า แต่ละขั้นตอนเขาสิออกมาตรวจแหมจ้ะขั้นตอนคือจั่งขั้นตอนไฟแล้ว เขาก็มาตรวจแล้วก็ตัวนี้แล้วคันใส่เพิ่นเอิ้นไซดิ่งเนาะจ้ะนะตัวใส่ฝาผนังนี่ใส่ฝานี่จ้ะใส่นี่ เพิ่นเอิ้นไซดิ่งตัวนี้แล้วเขาก็สิได้มาตรวจอีกเด้จ้ะพี่น้อง ทุกขั้นตอนเขาต้องมาตรวจไหมจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะกระดาษเห็นบ่ นี่กระดาษใส่กระดาษ ใส่เป็นไม้อัดก่อนเป็นไม้อัดข้างในเนาะจ้ะ แล้วก็มาใส่กระดาษตัวนี้จ้ะพี่น้องใส่กระดาษตัวนี้แล้วก็มาใส่ตัวนี้อีก เป็นผ้าดำๆนี่จ้ะ แม่ที่ว่าคือสิประมาณว่ากันน้ำกันหยังซั่นแม่จ้ะพี่น้องเนี่ย บัดนี้จังสิมาได้มาใส่แบบ ตัว ไม้ฝาที่แม่ทิพย์กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้จ้ะ นี่แหละจ้ะที่แม่ทิพย์เฮ็ดเหลืออยู่แค่นี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย พากันเฮ็ดกันเอง แต่ว่าก็มีคนคุมอยู่แบบว่าคล้ายๆแบบว่า ถ้าบ่เข้าใจอีหยังหรือเฮ็ดแบบมีปัญหาอีหยังก็โทรถามหมู่จังซี้นะ ให้เพิ่นแนะนำให้เพิ่นบอกนะจ๊ะ เฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่า ถ้ามีปัญหานี่ตัวนี้ฝั่งทางนี้เฮ็ดแล้วนี่ก็ ถ่ายรูป <laughs> ส่งไปให้เพิ่นมึง ส่งงานให้เพิ่นมึงสินะ ส่งงาน <laughs> ให้เพิ่นมึงซุมื้อจ้ะที่เฮ็ดแล้วก็คือส่งงานถ่ายรูปไปส่งให้เพิ่นมึงว่า เออมันถูกต้องบ่มันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะเพราะว่าก็ของบ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ให้ ก็คือส่งไปเพิ่นมึงว่า ให้เพิ่นติว่าซั่นเถาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดนะจ้ะ ใกล้เลยจ้ะพี่น้องใกล้แล้วแล้วตัวนี้เนาะ ฝั่งทางนี้ก็เหลือแต่ข้างบนน้อยหนึ่ง เหลือน้อยหนึ่งแล้วก็ มาทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสีรองพื้นคือข้างหน้าจ้ะ สียังบ่ได้ทาสร้างเอาไว้ก่อนเพียงแต่ว่าทาสีรองพื้นไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง สีทานำก้นก็ได้จ้ะ ก่อนที่จะเอิ้นเขามาแบบว่ามาตรวจนะมาตรวจสอบนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เหลือฝั่งทางนี้จ้ะนี่ละหม่องแม่ทิพย์ว่า เหลือฝั่งทางนี้แม่ทิพย์พวกแม่ทิพย์ก็สิแล้ว ตัวนี้จ้ะพี่น้องแล้วตัวใส่ไอ้ฝาบ้านนี่จ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ เหลืออยู่น้อยเดียวจักยามใดดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าพากันเฮ็ดได้มื้อละนิดละน้อยนะบ่ได้เฮ็ดแบบว่า อันนี้ปานใดนะซั่วสิได้เฮ็ดก็3 โมง 4 โมงสินะจังสิได้เฮ็ดจ้ะพี่น้องเนี่ยคันมื้อใดมีแดดก็แล้วแต่ มื้อใดมีแดดก็คือว่า ต้อง หยุดเร็วเพราะว่าคันแดดมาฮอดมาถึงสิก็คือมันร้อนเฮ็ดบ่ได้จังซี่นะก็ได้หยุดจังซี่นะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีแดดจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าแล้วบ่าย 3 โมงแลงอะจ้ะพี่น้องมันบ่มีแดดมันก็เลยเฮ็ดได้ หมดมื้อเนี่ยจ้ะมื้อนี้นี่จ้ะ แม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงจะพากันเฮ็ดบ้านเองต่อเติมบ้านเองจ้ะพี่น้องมึงถ้าเป็นอยู่ไทยก็คือจ้างเพิ่นมันก็ง่ายแต่ว่าอยู่นี่ มันค่าจ้างมันแพงจ้ะ ค่าจ้างแพง แบบว่าฐานะเฮาก็แค่ปานกลางพออยู่พอกินจังซี่นะ ไปเฮาเอาเงินไป ไอ้ ผู้เฒ่าเกษียณน่ะจ้ะ ก็พากันอยู่กันกินซื่อๆนะแบบว่าบ่มีเงินเก็บหลายบ่มีเงินสะสมจังซี่นะ คันเงินสะสมคันไปลงนำพวกนี้หมดคันบ่มีเงินเก็บเงินก้อนไว้นี่ก็ ลำบากอยู่จ้ะพี่น้องลำบากอยู่ในการแบบ ใช้ชีวิตอยู่นี่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเป็นหยังขึ้นจังซี่ยิ่งไปหาหมอเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องมีประกันจ้ะอยู่นี่อะจ้ะ นี่แหละจ้ะแม่ทิพย์ก็พาเมืองพาอัปเดตไปจ้ะพี่น้องใกล้แล้วแก่แล้ว ประมาณ80แล้วจ้ะแม่ทิพย์ว่าประมาณ80แล้ว เอาเหลือไว้อีกจัก20%เอาจ้ะแม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงจ้ะพี่น้องพากันต่อเติมบ้าน เริ่มมึงมาตั้งแต่แม่ทิพย์เริ่มเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ สิเข้า2 ปีแล้วจ้ะ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดจน เนี่ยจ้ะใกล้สิแล้วแล้วแม่ทิพย์ก็อัปเดตไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย